หันธรรมยังอริยทังคิกะมัคคปาทังพนามาเส อายะเมวะ ริโยอาทังคิโกมัคโค หนทางนี้แหละเป็นหนทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์แปดเสยยาทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปโป ความดำริชอบสัมมาวาจา การพูดจาชอบสัมมากัมมันโต การทำการงานชอบสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมความภาคเพียรชอบสัมมาสติ ความละลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบกาตมาจะภิกขเวสัมมาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่าอย่างโคมภิกขเวทุกเขยานังดูก่อนภิกษุทั้งหลายความรู้อันใด เป็นความรู้ในทุกข์ทุกขสมุทัยญาณังเป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ทุกขนิโรเทญาณังเป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ทุกขนิโรธคามินิยาปฏิปทายญาณัง ในทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์อายังวุจติภิกขเวสัมมาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่า ความเห็นชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมาสังกัปโป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความดำริชอบเป็นอย่างไรเล่าเนคขมมาสังกัปโป ความดำริในการออกจากกามอาพยาปาทาสังกัปโป ความดำริในการไม่มุ่งร้ายอาวิหิงสาสังกัปโป ความดำริในการไม่เบียดเบียนอายังวุจติภิกขเวสัมมาสังกัปโป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่า ความดำริชอบกาตมาจะภิกขเวสัมมาวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการพูดจาชอบเป็นอย่างไรเล่าโมสาวาทาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริงปิสุนายาวาจายเวรมณี เครื่องเว้นจากการพูดส่อเสียดพาลุสายาวาจายเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบสัมภปาลาปาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดเพ้อเจ้ออายังวุจติภิกขเวสัมมาวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าการพูดจาชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมากัมมันโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการทำการงานชอบเป็นอย่างไรเล่าปาณาติปาตาเวรมณี เว้นจากการฆ่าอาทินนาทานาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้วกาเมสุมิจฉาจารา มณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายอายังวุจติภิกขเวสัมมากัมมันโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าการทำการงานชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมาอาชีโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการเลี้ยงชีวิตชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวอริยสาวโก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้ มิจฉาชีวังปหายา ลาการเลี้ยงชีวิตที่ผิดเสีย สัมมาอาชีเวนะชีวิกังกัปเปติ ยอมสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตที่ชอบอายังวุจติภิกขเวสัมมาอาชีโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่า กาตโมจาภิกขเวสัมมาวายาโมดูก่อนภิกษุทั้งหลายความภาคเพียรชอบเป็นอย่างไรเล่าอิทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้อนุปันนานังปาปกานังอกุศลานะธัมมานังอนุปาทายา ฉันทังชเนติ วายมติ วิริยังอารปติ จิตตังปะคันหาติปทาหติ ยอมทำความพอใจให้เกิดขึ้นยอมพยายามปารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อจะยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นโอปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังปหานายา ฉันทังชเนติ วายมติ วิริยังอารปติ จิตตังปะคันหาติปทาหติ ยอมทำความพอใจให้เกิดขึ้นยอมพยายามปารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อจะละอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วอนุปันนานังกุศลานะธัมมานังอุปาทายา ฉันทังชเนติ วิริยังอารภติ จิตตังปักขันหาติปทาหติ ยอมทำความพอใจให้เกิดขึ้นยอมพยายามปารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อจะยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นอุปันนานังกุศลานังธัมมานังทิติยา อาสัมโมสายา ภิโยภาวายาเวปุลลายาภาวนายาปาริปุริยา ชันทังชเนติ วายมติ วิริยังอารภติ จิตตังปะคันหาติปะทาหติ ยอมทำความพอใจให้เกิดขึ้นยอมพยายามปรารภความเพียร เพื่อความตั้งอยู่ความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไพบูลย์ความเจริญความเต็มร้อมแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วอายังวุจติภิกขเวสัมมาวายาโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่า ความภาคเพียรชอบกาธรรมาจะภิกขเวสัมมาสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความละลึกชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้กายเยกายานุปัสสิวิหารติ ยอมเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปัชฌานโนสติมา วิเนยยโลเกอภิชฌาโทมานัสสัง เครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เวทนาสุเวทนานุปัสสิวิหารติ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วิเนยยาโลเกอภิชาโทมานัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะ มีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้จิตเตจิตตานุปัสสิวิหารติ ยอมเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วิเนยยาโลเกหะพิชาโทมานัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญา มีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ธัมเมสุธัมมานุปัสสิวิหารติ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วิเนยยโลเกอภิชาโทมานัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญา มีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ อายังวุจติภิกขเวสัมมาสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความละลึกชอบกาตโมจาภิกขเวสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไรเล่าอิทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ วิวิเจวกาเมหิ สงัดแล้วจากกามทั้งหลายวิวิจาอกุสเลหิธัมเมหิ สงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลายสาวิตกังสวิจาลังวิเวกจะปิติสุขังปัทมังชานังอุปสัมปัชชาวิหารติ เข้าถึงปฐมฌาน วิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่วิตกวิจารานังวุปัสสมาเพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงอาชัตตังสัมปสาทานังเจตโส เอโกทิภาวังอวิตกังอวิจารังสามาธิชังปิติสุขังทุติยังชานะอุปัสสัมปัชชาวิหารติ เข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ปิติยาจะวิราคา อาหนึ่งพอความจางคลายไปแห่งปิติ โอเปกะโกจะวิหารติ สาโตจะสัมปชาโน อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ สุขันจากายเยนามปฏิสังเวเทติ และยอมเสวยความสุขด้วยนามกายยานตังอริยาอาจิกขันติ โอเปขโกสติมาสุขวิหาริติ ชานิธิพระอริยเจ้าทั้งหลายยอมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้ตาติยังชานังอุปัสสัมปัชชาวิหารติ เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่สุขาสัจจะปหานามพอลาสุขเสียได้ทุกขสัจจะปหานา ปุเพวาโสมานัสสะโทมานัสสานังอัตถังขมา เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในการก่อนอาทุกขมาสุขังอุเบกขาสติปาริสุทธิง จตุทังชานังอุปัสสัมปัญจวิหารติ เข้าถึงจตุตถฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์พออุเบกขา แล้วแลอยู่ อายังวุจติภิกขเวสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่า ความตั้งใจมั่นชอบ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมอย่างสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะยิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ยอมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นเอเชตังปฏิตังตุมหังขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้วขิปปะเมวะสมิจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนาราโสยาธา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมานิโชติราโสยาธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพิติโยวิวัจจันโต ความจันใดทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโลโควินาศโต มาเตภวันวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีขายุโกภวานท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง สามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภาลังยอมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมถ่อมตัวเป็นเนมอายุโทภละโททีโร ผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลังวันนะโทปฏิปาณโท ให้วันนาให้ปฏิภาณสุขาสาธาตาเมธาเว ผู้มีปัญญาให้ความสุขสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท บุคคลผู้ให้อายุภาลาวันนาสุขะและปฏิภาณที่คายุยัสสวาโหติยัตถายัตุปปัชติเต บังเกิดในที่ใดๆยอมเป็นผู้มีอายุยืนมียศมีสุขในที่นั้นนั้นดังนี้ อาคโตเวปัสสนานัง อาคังธัมมังวิชาณตังเมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศเลื่อมใสแล้วโดยความเป็น อาเคพุเทปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศทาขิเนยเยอนุตตเร ซึ่งเป็นทักขิไนยาบุคคลอันเยี่ยมยอดอาเคธัมเมปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศวิราคูปัสสเมสุเข ซึ่งเป็นธรรมอันปราศจากราคะ และสงบระงับเป็นสุขอาเคสังเคปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศปุญญาเขเตอนุตตเร ซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอดอากาสมิงทานังทัตตังถวายทานในท่านผู้เลิศอาคังปุญญังปวัตติ บุญที่เลิศย่อมเจริญอาคังอายุจาวันโนจา อายุวันนาที่เลิศยาโสกิติสุขังพลังและโยนเกียรติคุณสุขภาลาที่เลิศย่อมเจริญอาคารสาธาตาเมธาวิอาคารธรรมสมาหิโต ผู้มีปัญญาตั้งมั่นในธรรมอันเลิศแล้วให้ทานแก่ท่านผู้เป็นบุญญาเขตอันเลิศเทวภูโตมนุสโสวา จะไปเกิดเป็นเทพยดาหรือมนุษย์ก็ตามอาคาปโตปโมทติเต ความเป็นเลินบานเทิงอยู่ดังนี้สัมภโรคาวินิมุตโต ท่านจงพ้นผู้พ้นจากโรคทั้งปวงสัพพสันตาปวัจจิโต จงวางเว้นจากความเดือดร้อนทั้งปวงสัมภเวรมติกันโต จงล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวงนิพุตโตจะตวงภวา จงถึงความดับไปซึ่งทุกข์ทั้งปวงแห่งท่านทั้งหลายสัจเจนะจันสีเลนะจามด้วยสัจจะก็ดีด้วยศีลก็ดี ขันติเมตตาภเลนะจามด้วยพลังแห่งขันติและเมตตาก็ดี เตสังพุทธานังแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อนุรักขันตุเต จงรักษาท่านทุกเมื่อ อโรคเยนะจะสุเขนะจามด้วยสภาวะโรค ดี ด้วยความสุขก็ดีโหนตุเต จงมีแด่ท่านทุกเมื่อเถิด